สวัสดีค่ะทุกคน วันหยุดแบบนี้นะคะ ปุ้ยจะชวนทุกคนมาทำเมนู ต้มเส้นตีนไก่ มาตุ้มมาโฮมกันนะคะ นี่ค่ะทุกคน น่ากินมากๆเลย ตีนไก่เน้นๆนะคะ พร้อมลูกชิ้น นี่ น่ากินไหม มาดูวิธีการทำกันเลยนะคะ ตั้งน้ำให้เดือดค่ะ ใส่กระเทียม รากผักชีพริกไทย หัวไชเท้า แล้วก็ตีนไก่ที่เราตัดเล็บล้างทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วนะคะ น้ำเดือดก็ใส่เครื่องเทศลงไปได้เลยค่ะ แล้วก็ใส่ตีนไก่ลงไปจ้า ตามด้วยหัวไชเท้านะคะ ปุ้ยชอบกินหัวไชเท้าอ่ะทุกคนก็เลยใส่เยอะเลยค่ะ สองหัว แล้วก็ปรุงรสนะคะ น้ำตาลทราย เกลือ รสดีค่ะ ตามด้วยน้ำกระเทียมดอง ซีอิ๊วขาว แล้วก็ซีอิ๊วดำหวานนะคะ เพิ่มสีสันค่ะ คนให้ส่วนผสมเข้ากันนะคะ แล้วก็พอน้ำเริ่มเดือดเนี่ย เขาจะมีฟองขึ้นมา ค่อยๆช้อนฟองออกนะคะ เนี่ยค่ะ จะมีฟองลอยขึ้นมาข้างบนแบบนี้ก็ช้อนออกได้เลยค่ะ เสร็จแล้วก็ต้มเคี่ยวไปเรื่อยๆนะคะ ปุ้ยใช้เวลาประมาณ สี่สิบห้า นาทีถึง หนึ่ง ชั่วโมงค่ะ ต้มจนน้ำแห้ง ปุ้ยก็เติมน้ำอีกรอบนะคะ เพื่อให้ตีนไก่ของเราเปื่อยนุ่มค่ะ หรือบางคนไม่ชอบแบบเปื่อยมากๆก็เอาแค่พอสุกนะคะ แต่บ้านนี้ชอบแบบเปื่อยๆนุ่มๆเลยค่ะ นี่ค่ะทุกคนน้ำงวดลงไปแล้วนะคะ ตีนไก่ของเราก็ได้ที่แล้วค่ะ ใส่วุ้นเส้นนะคะ ที่แช่น้ำไว้ลงไปค่ะ ตามด้วยลูกชิ้นหมูจ้า ทำเองกินเองนะคะ ใส่แน่นๆจุกๆเลยค่ะ ลูกชิ้นเต็มหม้อ ตีนไก่เต็มหม้อเลยทุกคน หลังจากที่ใส่วุ้นเส้นลงไปนะคะ รอให้น้ำเดือดสักครู่ค่ะ นี่ค่ะทุกคน วุ้นเส้นลูกชิ้นสุกเรียบร้อยแล้ว ยกออกจากเตานะคะ เตรียมตัวตักใส่ชามพร้อมเสิร์ฟได้เลยค่ะ นี่ทุกคนหอมมากๆเลยค่ะตอนนี้ กลิ่นหอมไปสามบ้านแปดบ้านทุกคน นี่นะคะ ปุ้ยจะตักเส้นลงไปก่อนนะ สีสวยมากทุกคน กลิ่นหอมเครื่องเทศมากๆเลย นี่ค่ะ ตีนไก่จุกๆ ลูกชิ้นจุกๆกันไปเลย น่ากินมากๆเลยนะคะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะโรยถั่วงอกลงไปข้างๆเล็กน้อย ตามด้วยกระเทียมเจียวที่เจียวเอง หอมสวยสีสวยมากๆเลยค่ะ ตามด้วยหอมผักชีซอย พริกป่น ใครชอบมะนาวก็ใส่มะนาวลงไปด้วยนะคะ แบบนี้เลย เรียบร้อยแล้วนะคะทุกคน มารวมตัวกันทางนี้เลยจ้า ต้มเส้นตีนไก่ของเราเรียบร้อยแล้ว มาอร่อยด้วยกันนะคะ